สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jastone วันนี้ยึดช่องหนึ่งวัน เราจะมาถ่ายสร้างบ้านคุณลูกโป่ง อี พี สาม วันนี้เราอยู่กับคุณลูกโป่งเลย เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาสร้างอะไรมั่งในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาไปเราจะไปดู จากรอบที่แล้วเนี่ย บ้านยังไม่ได้มอบหลังคาเนาะ
อืม
ใช่ไหม
นี่มอบหลังคา ไม้ฝาด้านนอกนี่เสร็จแล้ว
เออฝาด้านนอกเสร็จแล้ว
อ่า อันนี้ก็เทปูนช่วงระหว่างบ้านแล้วก็หลังบ้าน เพื่อจะด้านหลังเนี่ยเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำกับห้องครัวจะอยู่ด้านหลัง
อืม เมื่อวานนี้น่าจะเทปูนเสร็จตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
อืม ด้านหลังก็ทำเหมือนกันเลย
ด้านหลังเป็นพื้นที่
ก็จะเป็นห้องน้ำห้องครัวอยู่ด้านหลัง
อันไหนเป็นห้องน้ำเนี่ย
นี่ห้องน้ำ
เราวางแปลนท่อน้ำทิ้งไว้หมดแล้วเนาะ
อืมห้องน้ำชักโครกส่วนน้ำดีก็เราจะไม่เดินท่อไว้ในในพื้นปูนว่าเวลาเกิดปัญหาทรุดหรือเวลามันหลุดข้อต่อหลุดหรือมีแตกมันจะซ่อมยากท่อน้ำเราเราเดินไว้ข้างนอก
อืม
อืมเราไม่ฝังอันนี้ระบบน้ำทิ้งก่อน
แล้วก็มอบหลังคามอบยากไหม
ก็ มันคือ มันต้องเข้าเข้าใจหลักการมันนะเพราะว่าถ้ามองจากด้านด้านข้างบ้านด้านข้างบ้านจะระดับเดียวกันเป๊ะไม่มีส่วนเอียงเลย คือคือความความ
อ๋อจะมองเหมือนด้านข้างมองไม่เห็นหลังคาใช่ไหม
อ่า มองเห็นหลังคา
ทั้งที่หลังคามันเฉียงลงด้านหลังอะนะ
ใช่ใช่ก็มอบมันก็ต้องใช้หลายชิ้นหน่อยเพื่อจะต่อกันให้ให้มองว่าเป็นกล่องเหลี่ยมเฉยๆ
อืม
ด้านหน้าด้านข้างก็จะไม่เห็นหลังคาเลย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นน้ำทิ้งไปด้านหลัง
อ๋อห้องน้ำก็แยกออกจากตัวบ้านไปเนาะเพราะเรายังสร้างที่หลัง
อ่าอ่ามันเป็นเป็นส่วนต่อไปเพราะเราต้องการพื้นที่บ้าน
อุ้ยของหน้าบ้านเคลียร์หมดแล้วนี่
อืม
ไม้ฝงไม้ฝาใช้หมดเลย
ไม้ฝาใช้แทบหมด ก็เหลือไม้แผ่น
อ๋อเหลือไม้แผ่นด้านในยังไม่เสร็จเนาะ
อ่าก็จะทำห้องน้ำ
คราวนี้น้ำมันก็ไม่ลงเข้าไปในบ้านแล้วนะเพราะเรามอบเรียบร้อยแล้ว
ห้องน้ำ อ่าอ่าไม่มีละ ในบ้านนี่น้ำไม่เข้าก็ล่มสบายแล้วทำงานง่ายๆเดี๋ยวทำทำส่วนหลังบ้านเสร็จแล้วก็จะมาทำด้านหน้าเลยเพราะว่ารถหนักที่จะมาส่งวัสดุไม่มีอะไรหนักแล้ว
อืม อืม
เราเราก็จะทำลงข้างหน้าเลยเพื่อให้มัน ปูเทพื้นด้านหน้าแล้วก็ต่อลงรถทีเดียวเลย
ต่อลงรถให้เป็นเหมือนกับบ้านโน้นเนาะบ้านเก่าที่เราอยู่
อ่าอ่าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บรายละเอียดภายใน
ไอไอส่วนเทพื้นด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็นที่หลังเลยมั้งหรือมีโอกาสจะเทก่อนแต่หลังคาทำที่หลัง
เรื่อง เทก่อนเทก่อนเทเทก่อน เพราะว่าเพราะว่าถ้าเทพื้นที่หลังแล้วสีมันจะมันกระเด็นเดี๋ยวมันกระเด็นเปิดสี อืมแล้วเทก่อนทำอะไรเสร็จแล้วค่อยเก็บรายละเอียด
อ๋อ แล้วก็ แล้วทำสีบ้าน
ทีเดียวอ่าเดี๋ยวเราจะพอหลังจากงานอยากหลักเสร็จแล้วก็จะเข้าภายในเพื่อจะไปไปเก็บผนังให้เรียบร้อยแล้วก็ทำฝ้า
อืม
ทำฝ้าเสร็จก็ปูกระเบื้อง
อืม
อ่าก็ใกล้ละใกล้ตอนนี้งานก็ได้ได้เยอะแล้ว
มันก็เหลืองานเก็บรายละเอียดอีกนะอีก
อ่ามันก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเราทำงานแค่วันละสามชั่วโมงบ่ายสามโมงถึง
อืม เราทำอยู่แค่สองคนเองเมื่อวานนี้เทปูนกับสามสี่คนนะ
ถึงมืดอ่าแล้ว เราใช้เวลาว่างจากงานหลักเราเราถึงมาทำบ้านก็ตกว่าวันทำประมาณสามชั่วโมงเอง
อืม
ก็ถือว่าก็ไวอยู่
แล้วอันนี้มันมีอันนี้คือช่องอะไรครับ
ช่องระบายอากาศในฝ้ามีทั้งสองด้านอ่ะ
อ๋อแบบบ้านละบ้านละช่องนะ
มีมี อ่า บ้านละสองช่องเลยซ้ายขวา
อ๋อ
อ่าไว้ไว้ไว้ ห้องของฝ้าระหว่างฝ้ากับหลังคาจะเป็นจะจะเป็นห้องที่มีความร้อนสะสมอ่ะ
อืม
เราก็มีช่องให้ระบายออกได้ปะ
แบบเดี๋ยวเราต้องติดพัดลมดูดอากาศขึ้นไปบนฝ้าอะไรเงี้ยเนาะมันก็ได้เป็นลมรูลมระบายความร้อนออกจากฝ้าไป
อ่าอ่าอ่าอาจจะมีอ่า นี่ดูผนังนะนี่
พอเก็บขอบเก็บอะไรแล้วมองดูเรียบร้อยเลย
อ่านี่ช่องเดินระหว่างบ้าน
แล้วน้ำก็ไม่ลงละ
พื้นที่มันจำกัดนะก็ทางเดินระหว่าง
ทางเดินระหว่างบ้าน อันนี้ก็จะเป็นฝาฝาดูดซ่วม
อ่าอ่าใช่
เพราะว่าฝาส้วมตอนแรกจะมีฝาใหญ่ๆเรา
อ่าถัง ถังถังแทรกมันจะฝังไว้ตรงนี้
อ่าเราเราฝังไปหมดละ
เออบ้านสองหลังเนี่ยมันมีคนอยู่บ้านละหลังแค่สามคนบ้านนี้ยังไม่มีคนอยู่ปลูกไปก่อนนั้นเราก็เลยใช้ถังแซกรวมกันเลยเพราะมันเป็นบ้านในพื้นที่เดียวกันเราขี้เกียจฝังถังแซกหลายถังเราใช้ถังใหญ่
อืม อ๋อ รวมกันเลยเพราะส้วมมันหันหลังชนกัน
อ่ารวมกันเลย ห้องน้ำก็แยกกันแต่ว่าถังแซกก็ใช้รวมกันเลยเพราะมัน
และไอ้ผนังหลังบ้านนี่เราจะใช้เป็นแบบไหนเนี่ย
อืม เอ่อก็ใช้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ด
เอาทำเป็นแผ่นเรียบเลยใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้ซ้อนเกล็ดแล้วเนาะ
อ่าอ่าอ่าไม่ไม่ไม่ได้ซ้อนเกล็ดละ
แล้วก็เหลือมอบขอบเนาะ
อ่าอ่าเพราะว่าเราไอ้วัสดุเราเราสั่งอันนี้มาพอดีเลยใช้หมดเลย
ไม้ ฝาเราใช้หมดแล้ว
ก็เหลือแต่ไม้แผ่นนะ
คำนวณมาพอดีนะไม่ต้องมันเหลือทิ้งอะเนาะ
อ่า อ่าพอดีเลย
โอ้นี่เทพอเทพื้นที่หลังบ้านนะกว้างเลย ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำแล้วตรงนี้เราตีแปลนไว้ทำอะไรเนี่ย
ทางออกจากบ้าน
อ๋อแต่ยังอยู่ในตัวบ้านใช่ไหม
ทางออกจากบ้านมา อ่าแล้วเข้าห้องน้ำแนวนี้แล้วนี่มีประตูออกหลังบ้านตรงนี้
อ๋อ ประตูด้านหลัง
ส่วนพวกนี้เป็นพื้นที่โล่งเขาจะไว้ทำครัวครัวไทยอ่ะคือครัวโล่งอ่ะ
อ๋อควรแบบ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ต้องอยู่ในตัวบ้านนะมันจะได้ไม่
หลังหลังคาไม่ได้คุมมายันแนวปูนนะ ทั้งสองหลังอ่ะ
อ๋อ
ทำเหมือนกันหมด สองหลังเนี่ยปลูกเหมือนกันหมด
ช่องเดินนี่ก็กว้างเลยนะ
อ่า
อันนี้ท่อน้ำทิ้งท่อน้ำทิ้งอ่ะหลังหน้าใช่ไหม
อ่าหลังหน้าอ่าอ่าเราทำไว้ข้างนอกเลยเราทำให้เสร็จอันนี้อาบน้ำ
อ๋อ อันนี้ห้องอาบน้ำ
อ่าอ่าเอาน้ำทิ้งอาบน้ำมันนู้นท่อส้วมอ่ะ
อ๋อ
อ่าสองหลังเราทำออกแบบไว้เหมือนกันเลยคือว่าเราจะได้คิดทีเดียว ทำอะไรก็ทำไปเหมือนกันนะ
แต่หลังนี้มันห้องโถงมันใหญ่กว่านิดนึงใช่ไหม
อ่าอ่าพื้นที่อันนี้มันมากกว่า
อ๋อพื้นที่บ้านตรงนี้มันจะมากกว่าหลังนู้น
ก็ทำห้องโถง อ่าห้องโถงกว้างกว่ากัน
หลังนู้นจะน้อยกว่านิดนึงแต่หลังนี้มันจะกว้างอ๋อภายในก็ยังไม่ได้แปะแผ่นยังไม่เสร็จเนาะ
อ่ายังยังยัง
นี่เป็นไงกันบ้างกับการคุยกับคุณลูกโป่งเป็น อี พี ที่สามเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตบ้านให้ดูว่าหนึ่งสัปดาห์ถัดไปเนี่ยบ้านจะไปถึงไหนแล้วเราจะมาคอยดูกันว่าคุณลูกโป่งจะสร้างอะไรเพิ่มถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย